การขาดแคลนน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคนะครับ และน้ำเพื่อการเกษตรตำบลพรหมสวัสดิ์อำเภอพยุ นะครับจังหวัดศรีสะเกษ ท่าน วิรดาอินฉัตรนะครับถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นะครับด้วยสำนักงานรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีหนังสือแจ้งว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ท่านนฤมลนะครับมีภารกิจที่นัดหมายไว้ล่วงหน้าแล้วจึงได้มอบหมายให้ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่าน อิทธิสิริรัตยากรนะครับเป็นผู้ตอบกระทู้ถามแทนตามข้อบังคับข้อ151วรรค2ทั้งนี้ได้อนุญาตให้ประชาชนผู้เข้ามีส่วนร่วมรับฟังในการตอบกระทู้ถามดังนี้นะครับ ท่านแรกท่านสุรศักดิ์ จิรวัฒน์มงคล สวัสดีครับท่านที่สองท่านพิรชัย ชวรัตน์โชติวงศ์สวัสดีครับ ท่านที่สาม ท่านรัชตะ รอดคลองตัน ครับสวัสดีครับ ท่านที่สี่ท่านปฏิพัฒน์ดีพรหม ครับท่านที่ห้าท่าน วัชรีจงแจ่ม ครับ ท่านที่หกท่านวนันทพัฒน์ จันทร ครับ ท่านที่เจ็ดท่านเกษรินจารีตนะครับสวัสดีครับ ต่อไปเชิญ ท่านสมาชิกนะครับท่าน วิรดาอินฉัตรถามคำถามแรกเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎร ที่เคารพนะคะดิฉันนางสาววิรดาอินฉัตรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดศรีสะเกษเขต7ค่ะ พรรคเพื่อไทยนะคะ ก่อนอื่นดิฉันต้องขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะท่านอิทธิสิริรัตยากรนะคะที่ได้มาตอบ คำถามนะคะ วันนี้ดิฉันขอติดตามเรื่องการดำเนินการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคและน้ำเพื่อการเกษตรตำบลพรหมสวัสดิ์อำเภอพยุห์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ จากสภาพปัญหานะคะตำบลพรหมสวัสดิ์อำเภอพยุห์เป็นที่ราบลุ่มนะคะมีความสำคัญทางนิเวศวิทยาเป็นอย่างยิ่งแต่ปัจจุบันนะคะก็เผชิญกับปัญหาหลายอย่างที่สร้างความยากลำบากแสนสาหัสให้กับผู้คนในพื้นที่ นะคะเนื่องจากห้วยทาก็ไหลมาจากร่องจังเอิญนะคะแล้วก็สู่ห้วยขยูงแล้วก็ลงสู่แม่น้ำมูลมีต้นกำเนิดมาจากเทือกเขาพนมดงรักอำเภอขุนหาญแต่น้ำเนี่ยไหลผ่านแต่ว่ามีปัญหาเนื่องจากห้วยทาและร่องจังเอิญก็ตื้นเขินมีวัชพืชซึ่งทำให้ไม่สามารถ กักเก็บน้ำได้นะคะ มันกระทบต่อชีวิตของผู้คนในอำเภอพยุห์เป็นอย่างยิ่ง ในหน้าแล้งไม่สามารถมีน้ำใช้ได้แม้แต่หยดเดียวนะคะ เราต้องอยู่กันแบบยาก เย็นแร้นแค้นมานานแสนนานแล้ว โดยเฉพาะพื้นที่ตำบลพรหมสวัสดิ์ไม่เคยได้รับการขุดลอกคลองเลย แม้แต่ครั้งเดียวนะคะ ไม่เคยได้รับการขุดลอกคลองเลย ผู้คนก็ อยู่กันอย่างยากลำบาก แล้วก็ไร้ทางออกไม่ทราบว่าจะแก้ปัญหานี้อย่างไรนะคะ มันก็กระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ การกินการอยู่ การมีชีวิตอยู่ใน ตำบลนี้มันยากลำบากจริงๆ เพราะว่าน้ำเราไม่มีเลยนะคะ กระทรวงเกษตรก็ได้เดินหน้านะคะ สนับสนุนงบประมาณแก้ปัญหานี้นะคะ โดยการที่ อยากให้ท่านนะคะ ช่วยเรา ก็มีงบประมาณที่ว่าท่านได้ทำโครงการนะคะ 60 ล้านบาทเนี่ย ก็ยังไม่เห็นมีอะไรก้าวหน้านะคะ ก็มีด้วยกัน 3 โครงการนะคะ ก็มีโครงการก่อสร้างอาคารบังคับน้ำ ขุดลอกลำห้วย 20 ล้านบาท โครงการที่ 2 ก็สร้างฝายเปิดปิด น้ำล้นนะคะ ที่ห้วยทา 5 ล้านบาท โครงการที่ 3 สร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบส่งน้ำบ้านกระหวัน โครงการชลประทานศรีสะเกษงบประมาณสร้าง 35 ล้านบาทนะคะ รายละเอียดก็บรรจุไว้ที่ งบประมาณพ.ศ. 2568 ในกระทรวงในโครงการชลประทานที่ศรีสะเกษนะคะ หากทำได้นะคะ พื้นที่นี้ก็จะกักเก็บน้ำได้ 1,200,000 ลูกบาศก์เมตร ขุดลอกคลองได้ 250 ไร่นะคะ ชาวบ้านก็จะทำการเกษตรได้ 53,789 ไร่ ประชาชนก็จะได้รับประโยชน์ถึง 924 ครัวเรือนนะคะ ฉันจึงขอตั้งคำถาม กับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการเกษตรและสหกรณ์นะคะ ว่า 1. มีแผนในการแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำในช่วงฤดูแล้งในห้วยทา และแก้ปัญหาน้ำท่วมในช่วงฤดูฝนอย่างไร ขอทราบแผนระยะสั้นและระยะยาวค่ะ
ครับเชิญท่านรัฐมนตรีตอบคำถามแรกครับ
กราบเรียน ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กับผมนายอิทธิศิริลัทธยากร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ วันนี้ได้รับมอบหมายจาก ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านศาสตราจารย์ดร.นฤมลภิญโญสินวัฒน์ ให้มาตอบกระทู้ แยกเฉพาะที่ 439 ของท่านสสวิรดาอินฉัตร จากพรรคเพื่อไทย จังหวัดศรีสะเกษ ขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานว่า ผมนั้นได้เคยพูดคุย เบื้องต้นกับ ท่านสสเป็นการส่วนตัวนะครับ ทราบว่าท่านได้ความสนใจใส่ใจกับการแก้ปัญหา เรื่องการวางแผนบริหารจัดการน้ำ เพื่อแก้ไขปัญหาให้กับราษฎรในจังหวัดศรีสะเกษ โดยเฉพาะอำเภอพยุ และอำเภอไพบึง ซึ่งอยู่ในเขตเลือกตั้งของท่านสส กับผมขอนำเรียนว่า ปัญหาที่ท่านสสวิรดาได้ถามเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในหลายๆพื้นที่ เป็นลักษณะใกล้เคียงกัน กล่าวคือในหน้าแล้ง พี่น้องประชาชนเกษตรกรไม่มีน้ำใช้ เนื่องจากพื้นที่เก็บกักน้ำไม่เพียงพอ แต่ในฤดูฝนก็เกิดภาวะน้ำท่วมทำให้บ้านเรือน พืชผลที่พี่น้องเกษตรกรเสียหาย เรื่องนี้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ทราบถึงปัญหาอย่างดี และให้ความสำคัญ ในการแก้ปัญหานี้ให้มากที่สุด ท่านประธานที่เคารพครับ ผมขอเรียนและอธิบายลักษณะของห้วย จังเอิญและห้วยทา จะไหลผ่าน และหล่อเลี้ยงวิถีชีวิตพี่น้องในตำบลพรหมสวัสดิ์ตำบลพยุ อำเภอพยุ และตำบลสุขสวัสดิ์อำเภอไพบึง โดยห้วยจังเอิญมีความยาว 5 กิโลเมตร มีความกว้างเฉลี่ย 50 เมตร ส่วนห้วยทา มีความยาว 7 กิโลเมตร มีความกว้างเฉลี่ย 60 เมตร โดยห้วย ทั้งสองนั้นมีสภาพตื้นเขิน และมีวัชพืช ปกคลุมดังที่ท่านสสได้พูด และได้ถามกระทู้กับผม ผมต้องขออนุญาตท่านประธานตอบในเรื่องของการขุดลอกวัชพืชเป็นอันดับแรก โดยทางกรมชลประทานได้พยายามลงพื้นที่ ทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชน ที่อาศัยอยู่รอบๆห้วยจังเอิญและห้วยทา โดยหวังจะดำเนินการขุดลอกวัชพืชในห้วยดังกล่าว และนำดินมาทำเป็นคัน เพื่อเพิ่มศักยภาพในการกักเก็บน้ำและระบายน้ำ แต่อย่างไรก็ดี ทราบมาว่ามีความกังวลใจของผู้ที่ใช้ประโยชน์ และใช้พื้นที่รอบๆลำห้วย กลัวว่าจะมีผลกระทบต่อการ ประกอบการเลี้ยงชีพและวิถีชีวิตรอบๆลำห้วยดังกล่าว โดยเบื้องต้น ทางชลประทานได้ส่งเจ้าหน้าที่ ลงไปทำความเข้าใจกับผู้นำท้องถิ่นแล้ว และถ้าสามารถทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนในบริเวณดังกล่าวได้ ก็จะเร่งดำเนินการขุดลอก วัชพืชให้ทันที นอกจากนี้ทางกรมชลประทานได้ทำการสำรวจพื้นที่เพื่อกำหนดแผนพัฒนาลำน้ำ ทั้งสองลำน้ำ ดังนี้ โครงการที่ 1 โครงการ ประตูเปิดปิดฝายน้ำล้นห้วยทาตำบลพรหมสวัสดิ์อำเภอพยุห์จังหวัดศรีสะเกษ 2. อาคารบังคับน้ำบ้านป่าไร่พร้อมขุดลอกคลองอีสานเขียวตำบลพรหมสวัสดิ์อำเภอพยุห์ 3. อาคารบังคับน้ำบ้านโนนเจริญพร้อมขุดลอกห้วยละวีตำบลพรหมสวัสดิ์อำเภอพยุห์ 4. ขุดลอกหนองตะเคียน ตำบลสุขสวัสดิ์อำเภอไพบึง 5. สถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้า พร้อมด้วยส่งน้ำพร้อมระบบส่งน้ำบ้านกะวันตำบลพรหมสวัสดิ์อำเภอพยุห์ ซึ่งเบื้องต้น กับผมได้มอบหมายให้ผู้บริหารกรมชลประทาน พิจารณาเริ่มดำเนินการให้เร็วที่สุด เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ดังกล่าว ครับ
ครับ ท่านสสคำถามที่สองเชิญครับ
คำถามที่2นะคะที่ดิฉันเตรียมไว้ก็เกี่ยวกับการขุดลอกวัชพืชแต่ท่านรัฐมนตรีช่วยก็ได้ตอบแล้วนะคะ ก็อยากทราบว่าเร็วที่สุดไม่ทราบว่าจะเป็นปีงบประมาณไหนคะ ช่วยตอบด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ
เชิญท่านรัฐมนตรีครับ
กราบเรียน ท่านประธานที่เคารพ ในคำถามที่สองที่ท่าน ได้ถามกับผม ว่ากรมชลประทานได้เตรียมความพร้อมในการพัฒนาแหล่งน้ำ ห้วยทาหลายโครงการกับผมจะขออนุญาตใช้สไลด์เพื่อประกอบ การตอบคำถามของผมด้วยครับ มีสไลด์ไหมครับสไลด์ขึ้น โครงการที่1เนี่ยโครงการขุดคลองห้วยชะลัง ระยะทาง10 กิโลเมตร เนื่องจากลำน้ำมีขนาดเล็ก ตื้นเขิน มีวัชพืชกีดขวางทางน้ำ ทำให้การระบายน้ำในช่วงน้ำหลากทำได้ช้า 2 โครงการปรับปรุงฝายบ้านกะแม็ก เนื่องจากมีขนาดเล็กต้องทำการปรับปรุงอาคาร ให้มีขนาดเพียงพอต่อการระบายน้ำ 3 โครงการปรับปรุงฝายบ้าน ปะอางซึ่งเป็นการปรับปรุงอาคารให้มีขนาดเพียงพอต่อการระบายน้ำเช่นกัน 4. โครงการปรับปรุงท่อลอดใต้ถนน ในตำบลไผ่บึงอำเภอไผ่บึง 5. โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการเก็บกักอ่างน้ำห้วยตาจู จะเป็นการเพิ่มความจุอ่างที่ปัจจุบัน สูงสุดที่ 34.6 ล้านลูกบาศก์เมตรเพิ่มอีก 12.3 ลูกบาศก์เมตร รวมปรับปรุงเสร็จจะมีความจุที่ 46 ล้าน.9 ลูกบาศก์เมตร 46.9 ล้านลูกบาศก์เมตร 6. โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการเก็บกักเก็บน้ำ ห้วยทาตำบล บักดองอำเภอขุนหาญ โดยจะสามารถเพิ่มความจุจาก33ล้านลูกบาศก์เมตรเป็น 36.4 ล้านลูกบาศก์เมตร 7. การเพิ่มประสิทธิภาพการเก็บกักน้ำ หนองสิ โดยจะเป็นการขยายความจุเพิ่มอีก 450,000 ลูกบาศก์เมตร กราบเรียนท่านประธานว่าโครงการต่างๆนั้น อยู่ในการพิจารณาของกรมชลประทานถ้าโครงการใดมีความพร้อมด้านพื้นที่ ด้านงบประมาณของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ยินดีจะเร่งดำเนินการให้ ผมเข้าใจครับผมเข้าใจท่านสสเพราะว่าท่านก็ได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนของท่าน ท่านไปตามติดตามงบประมาณเนี่ย ก็ต้องบอกว่า ท่านได้ทำหน้าที่ของท่าน ได้สมบูรณ์แบบ แต่ว่า กรมชลประทานนั้นรับผิดชอบ เรื่องโครงการต่างๆทั่วประเทศ เป็นโครงการที่มากมายเหลือเกิน แต่ยืนยันว่านะครับขอยืนยันว่า จะเร่งดำเนินการให้เร็วที่สุดผมคงไม่สามารถว่างบประมาณจะได้ปี 2568 หรือปีต่อไป แต่ให้ท่านมั่นใจว่าจะเร่งดำเนินการ ให้สมกับความตั้งใจที่ท่านเป็นห่วงพี่น้องประชาชนครับขอบคุณครับ
ครับก็ ขออนุญาตท่านรัฐมนตรี ให้ท่านสสประสานกับชลประทานจังหวัด ชลประทานจังหวัดศรีสะเกษใช่ไหม นะครับได้คุยท่านชลประทานจังหวัดบ้างยัง เคยเจอกันไหม เคยเจอ
กับใครนะคะท่าน
ฮะ
กับใครนะคะ
ชลประทานจังหวัด
อ๋อเจอกันนะคะเจอกัน
ก็ได้สำรวจออกแบบหรือยัง
ก็ เรียบร้อยแล้วค่ะมีแบบมีอะไรเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่า
ครับก็เยอะนะ
ได้ครับ
เอาสัก2 อันก่อนก็ได้เนาะ
คือ ตรงนี้มันมีความจำเป็นมากๆจริงๆมันไม่มีน้ำเลยอะค่ะท่านถ้าน้ำหน้าฝนมันก็พอมีบ้างแต่ถ้าหน้าแล้งนี่ไม่มีเลยนะคะ
ครับอย่างนี้มีตั้งเยอะเราต้องเรียงลำดับ1 2 3 4 5 1นี่ต้องการอันไหนก่อน นะฮะ2 3 4 5ไปปรึกษากับชลประทานจังหวัดว่าอันไหนที่มันจำเป็นที่สุดก่อนมันได้ทั้งหมดมันไม่ได้หรอก นะครับ
เข้าใจค่ะท่านโดย
ก็ อันดับ1อันดับ2อันดับ3ก็เรียนท่านไปนะครับเรียนท่านรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ประสานกับชลประทานจังหวัดนะครับก็ดูว่าปี68จะมีเล็กๆไหมนะครับ ต้องไปคุยกับชลประทานจังหวัดว่างบเท่าไหร่ใช่ไหมฮะที่เขาสำรวจแล้ว เนาะ
ค่ะ
ทีมงาน
ขอบพระคุณค่ะท่านประธาน
ข้างหลังอ่ะนะครับ
ขอบพระคุณท่านด้วยนะคะ
ไปช่วยไปประสาน
ครับ
ให้ท่านสสหน่อย
ก็ ครับก็ต้องขอบคุณท่านประธานเพราะว่า
ครับ
ท่านเนี่ยเป็นสสมานาน ท่านรู้ว่าการจัดงบประมาณเนี่ยบางทีมันไม่ได้ทุกโครงการหรอก แต่ว่าอันไหนเนี่ย เป็นความจำเป็นเร่งด่วน ท่านก็ช่วยบอกเพราะว่า อย่างน้อยๆเนี่ยเป็นการเยียวยา เป็นการทำให้พี่น้องประชาชนเกษตรกรนั้น มีความรู้สึกว่า กรมชลประทานกระทรวงเกษตรไม่ได้ทอดทิ้งท่าน และท่านก็ได้ทำหน้าที่ของการเป็นผู้แทนราษฎรได้อย่างสมบูรณ์แบบขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับท่านรัฐมนตรีท่านสสนะ ไปดูว่า1 2 3 4 5นะครับแล้วก็เป็นเงินเท่าไหร่ นะครับก็ปี69นี้ เดือนพฤศจิกายนนี่แหละสุดท้ายแล้วนะครับชลประทานจังหวัดจะต้อง ทำโครงการให้เรียบร้อยอันไหนเรียบร้อยนะครับ อันไหนเรียบร้อยเอาเข้าเล่ม69ได้นะอันนั้นนะก็จะมีโอกาสแล้ว นะ ทาง นครทาง สุโขทัยใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมสสสุโขทัยหรือเปล่าใช่ไหม พิษณุโลก ช่วยกันดูหน่อยนะครับเป็นที่ปรึกษาท่านสสใหม่หน่อย